สวัสดีสวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับ พบกับแซมรถหมดสัญญาเช่านี่คืออัคเนแคปิตอลกันอีกแล้ว วันนี้แซมจะพามาดู Honda Accord 2.0 Hybrid ปี 2018 นะครับ ตอนนี้รถที่แซมมีอยู่สำหรับรถกลุ่มเนี่ยเลขไมล์ 100,000 ขึ้นแล้วทุกๆคันนะครับผม แต่ที่แซมเลือกที่จะมาคัดมาถ่ายคันนี้เนื่องจากว่าแซมเห็นแล้วว่ารถคันนี้สวย เลขไมล์ก็สวย ทะเบียนก็สวยด้วยนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 นะครับผมกท 2008 ราคาจำหน่าย 599,000 บาทนะ 599,000 บาท ตอนนี้ทั้งล็อตก็คือราคา 599,000 บาททั้งหมดแล้วนะครับผม เลขไมล์ 100,000 ขึ้นทุกคันนะครับผม คันนี้รถสวยครับ ไมล์ 120,000 นะ นี่กทก็สวยแล้วเห็นไหมดูกทนะ 2008 นะครับ นี่ดูไฟหน้าสวยงาม อันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผม แซมล้างเพื่อมาถ่ายคลิปวิดีโอชุดนี้ให้กับเพื่อนๆหรือคุณลูกค้าลองดูก่อนนะครับผม เดิมๆเลยดู 2,000 ซีซีนะครับ เป็นไฮบริดนะครับ ปี 18 นะครับ ตัว Gen 9 นี่ดู สวยๆเลยครับ ดูฝาหน้ากันก่อนเลยก็ได้เนี่ยดูสติกเกอร์สวยงามนะคันนี้เนี่ยพวกเม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ครบๆเลยลูกกลมๆคมๆนะเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ สติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับผมฝาเดิมๆอยู่ซีลยาแนวเนี่ย ตรงแนวเลยนี่ซีลยาแนวนะเหมือนเดิมครับเวลาเราดูรถก็เอาเล็บจิกไปเนี่ยเห็นไหมรอยเล็บแซมชัดเจนนะเนี่ยชัดเจนนะนี่ดูน็อตฝากระโปรงดูไม่ขยับเลยนะครับผมเนี่ยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับชัดเจนนะเนี่ยซีลยาแนวเม็ดอาร์คชัดเจนนี่คือจากโรงงานนะจากโรงงานทั้งหมดนะครับผมเนี่ยดูคานดูโอ้เม็ดคมๆเลยนะครับผมน็อตไฟหน้าสวยงามนะพุกยึดน็อตดูสวยงามทั้งหมดเนี่ยน็อตพุกยึดครบทุกตัวเลยนะครับดูเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆเลยนะอีกฝั่งหนึ่งเช่นการดูเนี่ยเห็นไหมครับชัดเจนสีเนี่ยเล็บจิกไปนี่เห็นไหมครับนี่คือจากโรงงานนะเนี่ยฝาไม่ขยับเลยสวยๆเลยซีลยาแนวดูตรงเลยเนี่ยครับนี่เครื่องเงียบๆนะนี่สวยงามมากมาเดี๋ยวดูความหล่อแบบเต็มๆหน่อยนี่นะครับผมสวยๆเลยมีแต่สีบอลเงินนะครับรถนี้นะครับผมเลขไมล์ 120,000ครับคันนี้599นะแล้วแซมจะบอกคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยยางปี 22ยางมิชลินนะคันนี้ยางมิชลินปี 2022 สัปดาห์ที่ 51 ปลายปี 22 นะครับ โอ้โห ได้ยางใหม่ด้วย วิ่งได้อีกยาวๆเลยนะคันนี้ นี่นะครับผมสวยงามนะ ซีรีส์ยางก็ 225/50 R17 นะครับผม นี่โลโก้ไฮบริดชัดเจนนะ ภาษีหมด 19 ตุลาคมนะครับผม ใกล้หมดแล้วนะ ไฟเลี้ยวนะ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องนี่ Honda Lane Watch นะครับผม ประตูคู่หน้านะครับ เป็นแบบตัว Smart Keyless กดเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แผงข้างก็เป็นหนังครับตะเข็บออกสีเงินเงินเทาๆนะ มีสีดำเป็นโนแบ็กอยู่นะครับผมคอนโซล ตรงนี้เป็นลายไม้นะ สวยงามนะ เพิ่มความหรูหรานิดนึงนะครับผม แอร์แบ็กมี 6 ลูกนะครับผมมีคู่หน้า 2 ลูก มีข้างเบาะคู่หน้าอีก 2 ลูก แล้วก็ลูกที่3ลูกที่ 5 กับลูกที่ 6 ก็คือตั้งแต่เสานี่เสาเขาเรียกว่าเสา A จนถึงเสา C อีกฝั่งละลูกก็เป็นทั้งหมด 6 ลูกนะครับผมครบๆเลยนะดูสำเนาเล่มกันหน่อยนี่สำเนาเล่มรถปี 2018 นะครับผม 2,000 ซีซี 145 แรงม้านะครับผมเหมือนเดิมครับก็ลำดับที่ 1 เหมือนเดิมอาคเนแคปิตอลนะ มาลองดูเนี่ยสติกเกอร์เห็นไหมครบๆเลย แล้วก็แผ่นเพจเนี่ยไม่มีรอยย้ำตรงหัวหมุดตรงนี้นะ ชัดเจนนะ Honda Automobile Thailand นะครับ เลขตัวถังเลขคัสซีลงท้ายด้วย 100150 นะครับ ตรวจสอบ 100158 อ่ะ100158 นะครับดูชัดเจนนะ นี่ 100158 ชัดเจนนะครับ เดิมๆดูซอกเห็นไหมซอกสวยมากเลยนะครับ สีเสือสวยงามนะครับผมเราลองดึงดูก็ได้ ตัวเม็ดอาร์คอยู่ครบไหมโอ้โหครบเลยนะครับผมดูแก้มนิดนึง สวยงามนะเห็นไหมครับน็อตแก้มสวยลำโพง tweeter คู่หน้านะครับผมมาดูฝั่งคนนั่งเบาะหลังบ้าง ก็จะมีม่านสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะ นี่ก็เป็นหนังเช่นกันนะเดี๋ยวลองเข้าไปดู มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะ ตัวนี้มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย เบาะไฟฟ้าปรับได้นะ นี่ปรับฝั่งคนขับเนี่ยปรับโยกขึ้นโยกลงได้นะ โอ้เดินหน้าถอยหลังนะครับผมครบนะ สวยงามสวยงามนะครับผม เบาะหลังแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังจะมีเหมือนช่องแอร์ด้วยนะไม่แน่ใจว่าเป็นช่องแอร์หรือว่าระบายความร้อนอะไรสักอย่างนะครับผม ส่วนผ้าหลังคาก็ยังดูสะอาดสะอ้านอยู่นะครับผม ลองดึงเม็ดอาร์คดูเช่นกันโอ้ย แน่นมากเนี่ยเต็มๆนะเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเต็มๆเลย นะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยนะคันนี้ Accord นะครับผม นี่สวยงามนะ ไฮบริดชัดเจนนะครับผมมา ลองเปิดท้ายดู นี่ ท้ายสวยเลย เนี่ยดู เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับนี่ ซีลยาแนวเรากดไปเลยเนี่ยเล็บของแซมเนี่ยเห็นไหมนี่คือนุ่มๆที่นิ้วเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานนะเหมือนเดิมครับถ้ากดไปแล้ว สีมันแตก แสดงว่าเคยเก็บงานทำสีมาแล้วนะ เนี่ยเม็ดอาร์คสวยชัดเจนโอ้สวยนะคันนี้สวยเลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงแนวเลยเห็นไหมครับเนี่ย ไม่เชื่อกดไปก็ได้เนี่ย อึ๊บ เนี่ยเล็บแซมอยู่เนี่ย สวยงามนะ สวยๆเลยฝั่งนี้ต้องมีเม็ดเหมือนกันเนี่ยครับสวยงามนะ กันชนท้ายดูไม่มีรอยไขเลยนะครับผม ดูคานข้างในเนี่ยเห็นไหมครับมีเม็ดอาร์คอยู่ ไม่เคยโดนชนมาเลยนะครับผมสวยนะ รถนี้ไม่มีล้ออะไหล่นะครับจะมีตัว อุปกรณ์เติมลมยางนะครับให้นะครับผมไม่มีล้ออะไหล่นะสำหรับรุ่น Accord ตัวนี้นะครับผม นี่ ดู นี่ก็ซีลยาแนวจากโรงงานนะ เห็นไหมไอ้สีออกขาวๆเนี่ยจากโรงงานนะครับผม ถือว่าสวยนะครับคันนี้ถือว่าสวยเลย เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับ มาลองดึงฝั่งนี้มั่งเนี่ย เห็นไหม สวยนะ เลขไมล์120,000รถปี18ก็เข้า6ปีละ120,000ก็วิ่งปีหนึ่งก็ ปีละ 20,000 ถือว่าปกตินะครับผมไม่ได้เยอะนะเนี่ยดู แผงข้างฝั่งคนขับก็จะมีตัวกระจก เฉพาะฝั่งคนขับนะครับจะเป็นอัตโนมัตินะเฉพาะฝั่งคนขับนะ เซ็นทรัลล็อก พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับอันนี้ปรับทิศทางของกระจกมองข้างนะครับผม นี่เบาะไฟฟ้านะครับนี่ เติมลมยางชัดเจนนะครับไม่มีรอยแกะ ยางที่เราเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเนี่ยเป็นของ B-Quick นะเพิ่งเปลี่ยนมา warranty เพิ่งหมดไปเนี่ยยังไม่หมดเลย หมดปี68เนี่ยยังใช้ได้อีกนะยังอยู่ใน warranty อยู่นะครับเนี่ยซอกเซิร์กสวยงามนะ สวยๆนะครับผม แล้วก็มีโหมดตัวนี้โหมด Eco Mode นะเวลาอยากประหยัดยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้นะครับผม พวงมาลัยยังสมบูรณ์อยู่นะครับไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยขาดของหนัง นี่นะสวยงามอยู่นะครับผม ลองดึงฝั่งนี้เช่นกัน โอ้โหเนี่ย สวยงามสวยงามเม็ดเม็ดครบอยู่ครบ นะ แก้มสวยนะดูแก้มสวยนะเนี่ยแก้มสวย นะครับผมมา ลองดู เลขไมล์กันนิดนึง 12,564 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมสำหรับคันนี้นะ สวยงามนะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นระบบสัมผัสนะครับลองกดดู Audio เปิดเสียงก่อน นี่นะ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมเปิดบ้าบเข้าให้แบบอัตโนมัตินะ เราก็จะมีช่องในส่วนของเหมือนกับ ช่องเสียบตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับอยู่ด้านนี้แล้วก็เป็นช่องแบบใส่นามบัตรใส่เหรียญ ก็มีอีกช่องหนึ่งนี่ช่องใส่เหรียญใช่ไหมแล้วก็ช่องเผื่อไว้เชื่อมต่อกับกล้องบันทึกหน้านะครับผม เกียร์อัตโนมัติตรงนี้เป็นสีดำเงาหรือว่าเป็น No Black นะครับอยากแรงก็กดสปอร์ตโหมดสปอร์ตได้นะครับผม กุญแจแซมเช็คแล้วมีกุญแจสำรองให้อีกหนึ่งดอกนะสำหรับคันนี้นะครับผมมีให้อีกหนึ่งดอกนะเป็น Push Start นะครับแล้วก็จะมี Honda Lane Watch กดปุ๊บนี่ เวลาเราจะแซงซ้ายเนี่ยเราสามารถเปิดกล้องได้หรือเราเปิดไฟเลี้ยวก็ได้มันก็จะขึ้นมาให้เลยเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะอย่างเงี้ยกดปุ๊บอย่างเงี้ยนี่นะครับ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือเวลาเราเข้าเกียร์ R กล้องจะโชว์อยู่ที่หน้าจอตรงกลางนี้นะครับปรับมุมมองได้เหมือนเดิมนะแล้วแต่ลูกค้าเลือก สะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่แซมขออนุญาตแนะนำให้กับคุณลูกค้าลองพิจารณากันดูนะครับผม สวยนะคันนี้ถือว่าสวยสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะ 599,000 บาทรถปี 2018 เลขไมล์ 120,500 นะ 599,000 บาทนะครับผม จริงๆมันก็มีอีกหลายคันอยู่ครับแต่แซมขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้นะเพราะว่าณตอนนี้เลขไมล์ที่เหลืออยู่คือ 100,000 ขึ้นทุกคันแล้วนะครับผมแต่แซมว่าคันนี้สวยนะก็เลยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอชุดนี้ให้กับคุณลูกค้าลองดู 599,000 บาทจบเงินสดก็คือราคานี้เลยนะครับผม ส่วนถ้าเกิดลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์สำหรับ ลูกค้าประวัติเกรด A นะครับผมสกอร์ AA ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% 4 ปีนะ ใครสนใจก็โทรมานะครับ 0863543692 นะครับ 0863543692 รถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับผม นี่นะฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม จริงๆแซมอยากจะไปถ่ายข้างนอกด้วยแต่ว่าฝนตกหนักมากนะก็เลยไม่ได้ออกไปถ่ายนะสำหรับวันนี้นะไม่เป็นไรยังไงแซมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคแซมไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ